สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะฮะ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องวิธีแก้ไขในกรณีที่ Paperang เนี่ยมันเด้งนะฮะ เข้าแอปไปแล้วมันก็เด้งออกเด้งออก ทีนี้เราไม่ต้องไปเข้าตรงหน้าแอปนะฮะ เรามาที่รูปนี่เลย รูปที่ที่อยู่ของคุณลูกค้าที่เราจะปริ้นน่ะนะฮะ พอเราเปิดมาปุ๊บมันจะมีไอตัวที่จะส่งไปแอปต่างๆนะครับ เราก็กดไป แล้วก็ไปยัง Paperang นะฮะ แล้วก็กดปริ้นนะฮะ มันเหมือนมันเป็นแบบเอ่อเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ มันก็เลยส่งผลทำให้แอปอ่ะมันเด้งนะครับ ทีนี้เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันก็จะมีการขยายการครอบตัดนะฮะ แล้วก็การจัดวางนะด้านข้างด้านตรงนะครับ อ่าผมเอามาด้านข้างแล้วกันนะนะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดปริ้นครับ เนี่ยตรงตรงตัวที่เป็นรูปปริ้นนะฮะ ที่เราเคยกดมาแต่ก่อนนะนะ แล้วก็ปริ้นออกไปนะฮะ แล้วก็ปริ้นออกมาครับ เนี่ยแค่นี้มันก็จะออกมาแล้ว เนี่ยฮะ ลองทำดูนะฮะ ไม่ต้องไปเข้าหน้าหน้าแอป มาที่รูปแล้วก็กดส่ง แล้วก็กดคำสั่งปริ้นนะครับ โอเคเนาะสำหรับใครขายของพ่อค้าแม่ค้าก็ขอให้ขายดีๆครับร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ